คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พี่น้องก็แอดสิได้มาอยู่มุมนี้หมองนี้ต้องมีสัญญาณกว่า
ตั้งนะโมก่อนนี้พ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆัง อิเมหิสักกาเลหิยะตาละหังอโลปิเตหิอาทิปูชยามา สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิรปารินิพุโตปิ ปัจฉิมาสนตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกขสะปนาการปุเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีกรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาเอาแบบย่อๆจำนี้ก่อน นี่นี่เฮามาย้อนรัดแต่ตอนนี้น้องตานั่งสมาธิ ตามที่เพิ่นคาดหมายตั้งใจ นัดหมู่ เอฟ ซี ไว้ บัดนี้พอ จึงสิได้อัญเชิญเทพเทว่ามาเป็นสักขีพยานให้น้องตา น้องตาสิได้ของดับของดีบ่มือนี่สิได้ตกเป็นมงคลบ่ เอฟซีทั้งหลายก็ รอลุ้น พี่น้องฟังทางบ้านก็รอลุ้น สมันตาจักวาเลสุงอัฏฐกจังตุเทวตา สัทธัมมังมุนิลาสสะสุนันตุสักขโมคทัง ชลตังสเสนังสะพันธุงนารินทังปริตานุภาโวสตารคาตุติ ปริตวานาเมตังสเมตาปทันตา อาวิกิตากิตาปริตังพนันตุ สาเคกาเมจารูเป คิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนกหเนเทหวตุมหิเกเต โอมาจายันตุเทวา สลทลวิสเมยกาคันธาปนาคา ติสันตาสันติเก ยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา
อ่ะมนต์มนต์มนต์ปู่มนต์
อาปู่สิมาเว้ากับน้องตาสาเทินเด้อ คุยกันว่าจังใดมื้อนี้
มนต์เด้อปู่เด้อ มุ่นเจ้าค่ะ
มุ่นคุยกันเลย
มื้อนี้ลูกหลานมาขอ ทราบ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ ที่พ่อปู่ว่าสิให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดมาสร้างนี่ อัดของพ่อปู่แม่ย่านี่โตใดน้อพระเจ้าค่ะ มันแม่นที่โตปู่เว้าไปนี่บ่อยากอยากให้แน่ใจลูกหลานถึงพากันมามื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพ่อปู่เอ้ย มุ่นว่าจากับลูกกับหลานดู เปิดว่าจาให้ลูกให้หลานได้ฮู้แจ้งแจ่มใส ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ รหัสทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่านี่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่าจะให้ลูกหลานมาเฮ็ดมาสร้าง เบิกทรัพย์ให้ลูกให้หลานมาพ่อปู่เอ้ย ลูกหลานจะได้มาเฮ็ดมาสร้างนำมื้อนี้ก็เลยพากันมาแห่กันมาขอได้มื้อนี้ สิให้พ่อปู่นี่ย้ำ
เอาให้
พากันมาหยัง
โอ้ยมาหาพ่อปู่นี่แล้วพระเจ้าค่ะ ว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นวันพระ สังขารพ่อปู่นี่ก็ได้ใส่ห่มขาว เสื้อขาวมา ถามพ่อปู่รหัสทรัพย์ อัดของพ่อปู่พ่อปู่ว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่สถานที่แห่งนี้นี่ ที่ว่าจาออกไปเนี่ยมันแมนมันใช่แล้วบ่พระเจ้าค่ะ
สามอัดสี่อัดเก้าอัดมาแท้
สาธ
สามอัดสี่อัดสาธุสาธุ
ุ สามอัดสี่อัดเก้าอัดของพ่อปู่นั้น มันอยู่เทิงๆบ่เจ้าค่ะ
แม่น
และสองอัดทั้งลุมนี่มันสิเป็นตัวใดแน่พระเจ้าค่ะ
เก้าอัด ห้าอัด
เก้าอัดห้าอัด
สาธุ
เก้าห้า
ย่ำเนาะปูเนาะ
อันนี้คือมา ลูกหลานมาหาในมือนี้ก็เป็นมือสันวันดีเป็นวันพระเนาะ ก็ได้สังขารของพ่อปู่เนี่ยก็ได้ใส่คมขาว นุ่งขาวมาหาพ่อปู่เพื่อจะได้ถาม รหัส สับรหัสโชควันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เพื่อจะได้ไม่เฮ็ดมาสร้างเลี้ยงว่างพ่อปู่นี่ให้ใหญ่หลวง มันแม่นแท้กับสาธุชัยโยพระเจ้าค่ะชัยยะบารมีของพ่อปู่ในสถานที่แห่งนี้พระเจ้าค่ะ สาธุสาธุอ่ะ นะคะ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ สามสี่เก้ากับ เก้าห้านะคะ พี่น้องคะ
สองตัวตะลุ่ม
ตะลุ่มนะคะ
ตะลุ่มเก้าห้า
ขอให้ลูกให้หลานได้มาเฮ็ดมาสร้างเด้อพ่อปู่เด้อ นะคะ
มีหยังสิเว้ากับลูกกับหลานอีกบ่ค่ะ
ปูสิให้เฮ็ดหยังปูอยากได้หยั
เฮ็ดอีหยังเว้ามาโลดค่ะ
ง
ลูกหลานบ่ฮู้จักแนวสิเฮ็ดที่คันพ่อปู่บ่บอก
พ่อปู่ต้องชี้แนะให้ลูกให้หลาน ว่าเฮ็ดหยังทำหยังแน่พระเจ้าค่ะ เจ้าปู่เจ้าขา พ่อปู่จะมีอิหยังจีให้ลูกหลานเฮ็ดน้ำบ่ พระเจ้าค่ะ ถ้าบ่มีก็อัญเชิญพ่อปู่ เคิบออกก่อน
กับลูกกับหลาน
พ่อปู่อยากเว้ากับลูกกับหลานอีหยังบ่
สามอัดสี่อัดเก้าอัด
เอาถ้าแม่นอีหลี
สามอัดสี่อัดเก้าอัด
ห้องดังๆพ่อปู่
สามอัดสี่อัดเก้าอัด
สาธุ
เก้าลอยมาลอยมาลอยมา
สาธุ
เก้าร้อย
เก้าร้อยเอาสาธุลูกหลานรับทราบแล้วพระเจ้าค่ะ
เก้าลอยมาแน่นอน
เก้าลอยมาลูกหลานรับทราบและสาธุสาธุ พ่อปู่เอาลูกหลานรับทราบและรับขันหาเอา สาธุ
สามสี่เก้าเก้าห้านะครับ
แดงคือยังไฟเลยนะ
สามอัดสี่อัดเก้าอัด
แดงคือยังไฟ
แม่น
แดงจังได
เอาบ่ได้
แดงคือยังลูกแก้วนี่แหละ
อีหยังแดงเนาะ
เลขนะ
โอ้ เลขแดง
ตัวใด
ตัวใด
สามสี่เก้านะ
สาม
สามสี่เก้า
โอ้ยแดงบาน
น้องว่าแดงคือลูกไฟ
แก้วสามสี่เก้านะครับ
เอาเอา
แก้วนี่ล่ะสามสี่
สามสี่
บ่ซื้อน้ำเพิ่น
เก้า